ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์นราธิปนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยกับการทำคลิปนะครับ สอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมทางด้าน จี เอส นะครับ หรือว่าโปรแกรม คิว จี เอส นี่เองนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนจะยังไม่ได้สอนไปนะครับ ในเรื่องของการ ทำ ground control point หรือว่าการปัก จี ซี พี นะครับ ให้กับภาพนะครับ ให้ภาพเนี่ยมีพิกัดนะครับ โดยในกรณีตัวอย่างของผมเนี่ย ผมจะไปทำการบันทึกรูปภาพจาก Google Earth Pro นะครับ มานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะนำมาปัก จี ซี พี นะครับ ปัก จี ซี พี กับในโปรแกรม คิว จี เอส นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าวิธีที่เราจะเซฟภาพนะครับออกมาเนี่ยทำยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับก็ เราจะเปิด Google Earth Pro ขึ้นมานะครับ เราก็จะเลือกบริเวณที่เราต้องการจะ capture จริงๆสำหรับการแปลด้วยสายตานะครับ เราสามารถเลือกนะครับปีพศตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เลือกปีพศได้ผมอาจจะลองเลือกปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในช่วงเดือน เจ็ด ครับ ทีนี้นะครับเราอาจจะต้องทำการซูมนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไประยะสายตานะครับ ดูนะครับ ความสูงระดับสายตา สอง กิโลเมตรกว่าๆครับ ซูมแล้วก็กดลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยครับ ค้างไว้เพื่อที่จะดึงให้ภาพเนี่ยครับ ตั้งฉากนะครับ อันนี้กดให้ไปทางเหนือนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เวลาเราจะเซฟรูปภาพให้ละเอียดเนี่ยครับ เราสามารถไปตรงคำสั่งที่ชื่อว่าไฟล์นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ บันทึกภาพนะครับ ครับ ตรงความละเอียดนะครับ ตัวแผนที่ก็ความจริงเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราสามารถปิดได้เลยนะครับ ส่วนความละเอียดนะครับ ให้เราเลือกเป็นสูงสุดนะครับ เวลาเราซูมเข้าไปเนี่ย เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ แล้วก็กดบันทึกภาพนะครับ เลือกที่เก็บนะครับ เดี๋ยวภาพตัวอย่างนี้ผมจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ lab จี ซี พี นะครับ ผมจะเขียนว่า image หนึ่ง นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก่อนที่จะเซฟเสร็จนะครับ ภาพที่เซฟมาตอนแรกนะครับ จะยังไม่มีพิกัดนะครับ จะยังไม่มีพิกัด เราจะต้องทำการตรึงพิกัดให้เขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ วิธีการตรึงค่าพิกัด แล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์ TIFF เนี่ยทำยังไง ตอนนี้ภาพที่เราเซฟไปเนี่ยจะเป็นไฟล์ JPEG นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ให้แต่ละท่านได้ดูนะครับ จะเป็น image dot jpeg นะครับ จะไม่มีค่าพิกัดหรือว่าอะไรเลยนะครับ ทีนี้มันก็เวลาไปใช้งานก็จะไม่สามารถซ้อนกับ แผนที่ตัวอื่นได้นะครับ เป็น JPEG ธรรมดา ทีนี้ให้ทุกท่านนะครับเปิดโปรแกรม คิว จี เอส ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปที่เปิดภาพนะครับ raster ขึ้นมาไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า layer นะครับ layer as layer นะครับ แล้วก็ as raster นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จุดสามจุดตรงนี้นะครับ raster dataset นะครับ ให้ไปเลือกรูปภาพที่เราได้บันทึกไว้นะครับ เราก็จะเลือกภาพ image หนึ่ง เปิดเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะกด add นะครับ อพอเรากด add เนี่ยครับ เราจะเห็นว่าภาพก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ซูมเข้าไปเห็น เห็นรายละเอียดของหลังคาบ้าน เห็น รายละเอียดของพืชผักนะครับ ของพืชพันธุ์ต่างๆ ทีนี้ถ้าเรามาดูครับ เราจะเห็นว่าตรง coordinates เนี่ย มันยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ ยังไม่ถูกต้องไม่สามารถไปซ้อนทับกับตัวอื่นได้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำให้มีค่าพิกัดเนี่ยหนึ่งนะครับ เราต้องเลือกก่อนว่า เราจะ ให้มีระบบพิกัดแผนที่แบบใดนะครับ เป็นแบบ grid ยู ที เอ็ม นะครับ หรือว่าเป็นแบบพิกัดทางภูมิศาสตร์ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาต ตั้งเป็น grid ยู ที เอ็ม ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ จะชื่อว่า Geo Reference นะครับ ขออนุญาตหานะครับ ตรงคำว่า layer แล้วจะมีคำว่า Geo Reference ครับ ตรงนี้ครับให้เรา Open Raster นะครับ ขึ้นมาก็คือภาพเมื่อกี้ นะครับ ครับ เปิดขึ้นมาเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะไปหาตำแหน่งที่เราต้องการวางจุดควบคุมภาคพื้นดินนะครับ สี่จุดแรกนะครับ ให้พยายามวางนะครับ ไปไว้บริเวณจุดตัดนะครับ หรือว่ามุมของอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ครบทั้งสี่มุมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดูพวกแถวคันนาหรือว่าหลังคาบ้านนะครับ ผมจะดูนะครับ แล้วก็ ไปเทียบกับ Google Earth นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ว่ามีตรงไหนน่าสนใจนะครับ จุดตัดที่เปลี่ยนแปลงยากนะครับ หรือว่า รูปทรงที่เปลี่ยนแปลงยากอ่ะผมผมเล็งนะครับ ผมเล็งไว้แถวๆนี้ นะครับ ผมจะ คลิกซ้ายนะครับหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการ จิ้มค่าพิกัดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ผมจะไปหาจุดเดียวกันที่อยู่ใน Google Earth นะครับ จุดเดียวกันที่ อยู่ใน Google Earth นะครับ เดี๋ยวผมต้องซูมเข้าซูมออกดูก่อน น่าจะ แถวๆนี้นะครับ ผมจะต้องเทียบกัน ให้เห็นว่าอยู่จุดไหน เพื่อที่จะได้ไม่มีการผิดพลาด นะครับ ดูแล้วนะครับ น่าจะเป็นบริเวณจุดนี้ ครับ แล้วก็จะ ซูมซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปครับ ซูมเข้าไปให้ได้มากที่สุดครับ แล้วเราจะกด นะครับ ตัวเพิ่มหมุดตัวนี้นะครับ โดยการวางตำแหน่งครับ เอาตรงกากบาทเนี่ยครับ ให้อยู่ตรงกลางจุดที่สุดนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อให้เกิด error น้อยที่สุดนะครับ แล้วเราก็ จะเซฟค่าพิกัดทางตะวันออก แล้วก็ ทางเหนือไปนะครับ ไปใส่ค่าแกน x แล้วก็แกน y นะครับอ่ะผมจะเซฟค่าพิกัดทางตะวันออกก่อนนะครับอ่ะ กดคัดลอกครับ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม คิว จี เอส นะครับอ่ะเขาจะมีกำกับว่าเป็นค่าตะวันออก ผมก็จะ ใส่ไว้นะครับ แล้วก็ ผมก็จะไปดูค่าทางเหนือก๊อปมาครับ พยายามก๊อปแค่ เลขหกหลักกับเจ็ดหลักนะครับ จุดทศนิยมไม่ต้องก๊อปก็ได้ครับอ่ะ แล้วก็วาง นะครับ แล้วก็กด โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะ ไปลองหาจุดที่สองกันนะครับ ผมก็จะไปดูที่มุมก่อนเลยครับ มุมบนมุมบนนี้ นะครับ ผมน่าจะเลือกเป็นหลังคาบ้าน หลังนี้นะครับ ผมจะเลือกบริเวณริมมุมหลังคาบ้านนะครับ ปุ๊บนะครับ ผมจะซูมออกไว้ก่อนเพื่อดูตำแหน่ง เทียบเคียงกันนะครับ ผมไปที่ Google Earth นะครับ เพื่อที่จะดูตำแหน่ง ซูมออกครับ ซูมออกโดยการหมุนเมาส์เข้าหาตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่แถวๆไหนนะครับ ขออนุญาตเทียบอีกรอบนะครับ เจอแล้วครับ เจอตำแหน่งที่เราต้องการแล้วครับ คือหลังคาบ้านตรงนี้ครับ สามเหลี่ยม เราก็จะซูมเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมครับ ซูมก็คือผลักลูกกลิ้งเมาส์ออกนะครับ ซูมเข้าไป แล้วก็กดเข็มหมุดครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ เอา ให้อยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วเราก็ ก๊อปค่าทางตะวันออกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เอาค่าทางเหนือ Copy ไปแล้วก็วางเหมือนเดิมครับ แล้วกดโอเคนะครับ เราก็จะได้ จุดที่สองนะครับ เป็นการตรึงค่าพิกัดนะครับ ต่อไปนะครับ เราต้องการจุดที่สามนะครับ ก็ จะมาดูบ้านเรือนแถวๆนี้นะครับ ดูที่โดดเด่นนะครับ ที่หลังคาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ หรือว่า เป็นจุดตัดกึ่งกลางถนนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ เลือกเป็นบ้านหลังนี้นะครับ ผมจะ ปักไว้ที่พิกเซลที่ก่อนนะครับ แล้วก็ซูมออกเพื่อที่จะไปหาตำแหน่งเดียวกัน ใน Google Earth นะครับ ครับ หลังคาสีน้ำเงินสองอันนะครับ อ่า ผมเจอแล้วครับ เจอ พิกัดเป้าหมายแล้วครับ ผมจะซูมเข้าไปเช่นเดิมครับ ซูมเข้าครับ ซูมเข้าคือผลักเมาส์ออกนะครับ ออกจากตัวเองซูมเข้า ซูมเข้าอ๋อ ถ้าเกิดเราเข้ามากไปนะครับ มันจะกลายเป็น สองมิตินะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะวางเข็มหมุดนะครับ ใครจะเรียกอะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมเรียกเข็มหมุดนะครับ เพิ่มหมุดตรงนี้ แล้วผมก็เซฟค่าทางตะวันออกนะครับ แล้วก็จะเซฟค่าทาง เหนือนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ไปวางที่มุมซ้ายบนอีกอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนหาตำแหน่งนิดนึงนะครับ เพื่อให้ แน่ใจนะครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะอ่าผมเจอครับเดี๋ยวผมจะ วางไว้ที่ตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมปักแล้วนะครับ แล้วก็ไปหาจุดเดียวกันใน Google Earth นะครับ ครับก็อันนี้เราต้องข้ามฟากไปเลย นะครับ ปึ๊บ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  นี่ครับเจอแล้วครับ เราจะต้องวางนะครับตามมุมนะครับ แล้วก็ ให้กึ่งกลางของหมุดเนี่ยครับอยู่ตรงมุมให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะก๊อปนะครับตัวเลขไปนะครับ ใส่นะครับเหนือ อ่าขอโทษทีครับตะวันออก แล้วก็ เหนือนะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่มมี error มีอะไรขึ้นมา แล้วนะครับ จะเริ่มมีแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาจุดต่อๆไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะก็ต้องไปซูมนะครับ ยึดตรงกลางสักหนึ่งหมุดครับ แต่ผมจะ เลือกบริเวณนี้ครับ น่าจะเป็นที่ตั้งของโรงงานสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมวางครับ วางหมุด ผมไปที่ Google Earth นะครับ กลับไปครับ หาตำแหน่งเดียวกันให้เจอนะครับ ครับผม เช่นเดิมครับ Copy นะครับ กดโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มจุดให้ได้สัก แปดเก้า จุดนะครับ เดี๋ยวเราดูเรื่อยๆนะครับ ให้กระจายทั่วภาพนะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกนะครับ สัก นิดหนึ่งนะครับ ให้กระจาย ก็ให้ซูมดูนะครับว่าต้องการที่จะ วางหมุดของท่านไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ผมเจอจุดเดียวกันแล้วครับ เช่นเคยครับ ซูมเข้าไปครับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปักหมุดนะครับ เช่นเดิมนะครับ อันนี้ครับเราไว้กระท่อมตรงนี้ครับ เอาให้ถูกมุมนะครับ ให้เป็นมุมเดียวกันนะครับ ซูมเข้าไปครับ นะครับ วางครับ อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราผมวางหลังคาโรงงานตรงนี้นะครับ เด่นชัดดี ครับให้เราอ่าพอแล้วครับให้เราตั้งค่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อ่าผมจะเลือกเป็นการปรับแก้แบบ Projective นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น nearest นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อที่จัดเก็บนะครับ ตามนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่าทีนี้พอเรากดโอเคแล้วนะครับ ค่าคลาดเคลื่อนนะครับ มันจะมีการปรับแก้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ภาพที่เราได้ทำการปรับ GCP เนี่ยได้รันหรือยังอ่ะอันนี้เราเราเราดูค่าที่ปรับแก้ครับ แล้วก็ <laughs> ลืมเมื่อกี้ครับลืมครับ ก็คือต้องกด start geo reference ด้วยครับ เพื่อที่จะ export ภาพออกมานะครับภาพก็จะถูก modify ออกมาครับ เป็นภาพที่มีค่าพิกัดนะครับ แล้วก็จะมีตัวระบบพิกัดติดมาด้วยครับ เดี๋ยวจะลองเปิดตัวซอสให้ดูนะครับก็จะเป็นระบบพิกัด ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับเดี๋ยวผมซูม to layer ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะภาพที่ได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับตัว base map นะครับ ที่ผมได้ทำไว้ เอ็กซ์ วาย แซด T L นะครับ เป็น Google Earth นะครับปุ๊บอันนี้คือ Google Earth ที่อยู่ใน base map นะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวที่ผมปัก GCP ไว้นะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกันนะครับ ค่อนข้างที่จะตรงกัน อาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับในนี้ผมจำได้เหมือนผมจะมีตัวภาพถ่ายทางอากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเข้ามานะครับ เปิดเข้ามาปึ๊บนะครับอ่าครับ อันนี้คือภาพเก่านะครับ ภาพเก่านะครับเราก็จะเห็นตำแหน่งนะครับ ที่มาซ้อนกันได้อย่างถูกต้องนะครับก็จะซ้อนกันพอดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนะครับเกี่ยวกับการปรับ GCP ของภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อข้องใจมีข้อคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ